สวัสดีค่ะ พี่อันตี้นะคะ ช่วงนี้ใครๆก็ทักว่า หน้าอกเต่งตึงสวยขึ้นรอยแตกลายจางลงนะคะยังเห็นได้ชัดเลย ตอนนี้พี่อันมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่พัฒนามาจากสูตรเดิมนะคะ ก็คือโอ้โหนมโตนะคะ ตัวนี้เรียกว่าบิจี๊ดซี่เบสครีมนะคะ ตัวนี้พัฒนามาจากตัวนี้นะคะ โอ้โหนมโตเช่นกันค่ะ สารสกัดของเราก็จะมีกาวเครือขาวนะคะ ช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ แล้วก็มีอะบูตินช่วยปรับสีของหัวนมให้จางลง และอัลลันโทอิน ช่วยให้รอยแตกลายนั้นจางลงนะคะ และคอลลาเจนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานการไหลเวียนของเลือดทำให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะเราได้พิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ทดลองใช้ 100 คนนะคะ 90% เห็นผลตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ใช้เลยค่ะ สนใจทดลองใช้นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ
ค่ะ จี๊ดซี่เบสครีมนะคะ เป็นครีมบำรุงหน้าอก สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นสูตรนมโตคูณ 2 นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่ามีสารสกัดหลายๆตัวที่ช่วยในเรื่องของความกระชับเต่งตึง ช่วยให้หน้าอกเนียนไม่แตกลายขาวใสอมชมพูนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัย 100% ค่ะ มีเลขจดแจ้งชัดเจนนะคะ สามารถเช็คเลขจดแจ้งได้ค่ะ มีชื่อผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องและชื่อผู้ผลิต ชื่อบริษัทที่จัดจำหน่ายนะคะ ส่วนราคาขายนั้นราคาเท่ากับโอ้โหนมโตเลยค่ะ หลอดละ 390 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะ โดยเฉพาะโปรคุ้มๆ 3 หลอด 999 บาทค่ะ ทางร้านของเล็กมีทั้งแบบโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ แน่นอนว่าหลังจากที่บริษัทได้แจกเทสให้กับลูกค้าแล้วก็ตัวแทนทดลองใช้แล้วนะคะ ปรากฏว่าเห็นผลดีค่ะ เกือบ 100% เลยค่ะ 99% เนี่ยเห็นผลชัดเจนค่ะ คนที่มีหน้าอกเล็ก หน้าอกเหี่ยว หน้าอกแบน หน้าอกยาน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังอายุน้อย คนที่มีลูกแล้ว หรือว่าคนที่มีอายุเยอะนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 16 ปีถึง 70 ปีค่ะ อย่างเล็กขายโอ้โหนมโตมีลูกค้าถึง 70 ปีเลยนะคะ ยังไงก็ฝากตัว จี๊ดซี่เบสครีม ไว้ด้วยนะคะ สนใจทักเข้าไปที่เพจ ชื่อว่าโอ้โหนมโตจี๊ดซี่ครีมนมทานมโตนะคะ เล็กตอบคำถามแล้วก็แนะนำวิธีการใช้วิธีการดูแลหน้าอกเองเลยค่ะ หรือที่ Facebook ส่วนตัวคณิษฐาหิรัญคำ นอกจากจะจำหน่ายปลีกแล้ว เล็กยังรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายเปิดบิลแค่ 5 หลอด 1,350 บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้เล่น LINE เล่น Facebook นะคะ โทรเลยค่ะ 092 153 6366 หรือแอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้เลยค่ะ 092 153 6366 ขอบคุณค่ะ